บักแป้บักควาย บักผัวแหงซวยกูสิไปรับลูกโอ้ยบักแป้ แป้ กูจะเอารถไปหับลูก
เฮ้ย
โอ้ย
มึงต้องมายุ่งกู กูไม่ไปซื้อเหล้า
บักผัวแหงซวย
เงียบ กูไม่ไปซื้อเหล้า
บักจันไรกูบ่น่าแต่งงานกับมึงเลย
เงียบปาก
บัดมึงกินแตะเหล้า
เงียบปาก
บักควายมึงลงมาเดี๋ยวนี้ กูจะเอารถไปหับลูกบักแป้ บักผัวบ่ดี บักแป้ บักแป้ โอ๊ย บักแป้บักจันไรบักผัวบ่ดี
ถึงกิ่งสิมีลูกติด ผัวบ่ฮัก แต่กิ่งอย่าลืมหมู่คนนี้เด้อ จะฮักกิ่งและลูกตลอดไป
อันนี้เพิ่งขึ้นรถใหม่มาดิ
เอ้ากิ่ง
อันนี้ เอาเธอ
เฮ็ดหยังอยู่
สอนการบ้านลูกเออมาดีนะ
อ๋อ เอาซื้อโค้งมาฝากสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้าเดี๋ยวบ้างเลยเธอ
โอเค ว่างเด้อ
กำลังสอนการบ้านลูกอยู่
ไม่มีเดี๋ยวเขาสอน
อีหลีวะ
แหม
อ๋อ
ไบเบิ้ล นี่เด็กเลี้ยงแกะ ไบเบิ้ลนี้ตัวอะไรครับ
เสือ
ว้าวเก่งเถอะวะ
อ๋อ นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
กระต่าย
อ๋อ
อืม
อ่าดูหน้าต่อไป สิโห เสือตัวใหญ่มาก เฮ้ย อ่าหน้าต่อไปนี่โอ้ทำไมเสือมาคุยกับกระต่ายเนี่ย มันไม่กินกันเหรอ เป็นไงบ้าง
อืมอันนี้อันนี้ระบายสีเองไหมหรือว่า เก่งนะเนี่ยคือเก่งแต่ว่า
เก่งจัง อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย หญ้าเหรอ ไม่ใช่ข้าวเหรอ
อืม เขาว่าลูกมันเขาอยู่บ่ ใช้ตรงไหนอื่นไหม
นี่ไงแก อันนี้อะไรเนี่ย
หมาป่า
หมาป่าเหรอ
แม่นบอกเบิ่งเบิ่งคำสรุป
ดูดีๆ
ว้าวอีหลีป้าดเก่งเก่งเก่ง
แกมีกี่ตัว
เอ้า
เอ้า
อ้ายคือได้มาอยู่ผู้เดียวนี่จ้า
พอดีพี่มีเรื่องเครียดๆนิดหน่อยอะ ก็เลยต้องมานั่งตกปลาอยู่คนเดียว
แล้วเมียอ้ายไปไสล่ะ
โอ้อีกิ้งอะนะอย่าไปถามถึงมันเลยอีหาเนี่ย จนป่านเนี่ยบ้านมันยังไม่ยอมกลับเลย เออ แล้วว่าแต่เองเนี่ย เป็นไงมาไงอ่ะถึงมาหาพี่ได้เนี่ย
อ๋อ หนูปั่นจักรยานมาพอดี ก็เลยแวะเบิ่งว่าอ้ายเฮ็ดหยังอยู่
อ๋อพี่ก็มาตกปลายังไม่ได้เลยเนี่ย เออขอบใจเด้อ
เหล้าน่ะอ้ายก็อย่ากินหลายเด้อ ดูแลเจ้าของแหน่ บ่แม่นกินแต่เหล้าเมาแต่ยาอยู่จั่งซี้ คันซั้นน่ะ แพมสิกลับแล้วเดะ มันสิมืดทาง
โอเคถ้างั้นก็ปั่นจักรยานกลับบ้านดีๆแล้วกัน
จ้า
เอ้ย รถเที่ยแม่งขับยาก เอ้าเราวะ เกียงไปไหนวะ รถเที่ยแม่งขับยาก เฮ้ย เกียง กูเมาแล้วมึงไปไหน เฮ้ยอีห่าเลย เออ อีเกียง อยู่ไหน เฮ้ย มึงไปไหนวะ เย้ เย้เลย เหี้ยเราเหี้ยอะไรเมาไม่ขาย มันไปไหนหมดวะ เย้ มึงไม่ดูผัวเลยนะอีห่าเลย ไปไหนหมดวะ หิวไอ้ อ๋ออีนี่มึงกลับข้าวมึงไม่เตรียมพร้อมเลย กูก็หิว เฮ้ย เย้ เราวะ เออมีแต่มึงไงโยกูอ่ะ ขายเมียแล้วไปไหนหมดแล้ว
แพม
จ้าอ้าย
มึงเฮ็ดหยัง
ทอดไข่กับแกงหน่อไม้จ้า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปใส่อยู่บ่
บ่บ่อ้ายบ่ได้ไปไสจ้า
เออเออ ดีคือกัน เอานี่
ค่าหยังล่ะที่นี่
กูหารค่าเหล้ากับบักเป้
อ๋อ
ว่าสิมึงอ่ะเอาไปให้มันแหน่
จ้า
เออพอดีเลย มึงเอาอีหยังสักอย่างนี่ ไปให้มันนำเด้อเอานี่ทิปเขา
จ้าอ้าย
หาเมียมันน่ะบ่เฮ็ดกับข้าวให้มันกินอีกกูเป็นห่วงมัน
จ้า จ้าอ้าย แล้วอ้ายสิไปไส
ไปธุระ
อ๋อจ้าจ้า
จอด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  ไม่ใช่ไปใส่อะนะจอดจอด
อีหลีแหม่
จอดเดี๋ยวนี้จอดเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ไปใส่
อ๋อฮะ เอาเข้าไปให้ไอ้เป้เนี่ยมึง
ค่ะ ว่าละตัวอีหยังนะ
แล้วกินบ่
เออ
อ๋อทอดไข่กับไก่มึง
ให้ไอ้เป้
เออ
กูบอกมึงแล้วมันบอกบอกว่าหยัง อย่าไปมักเขาเขามีลูกมีเมียแล้ว เมียเขาก็เฮ็ดกับเขาก็ให้ผัวเขากินอยู่
ก็สิแม่นตั่วกูเลยเอาไปให้เลาเนี่ยเอาให้แล้วกูก็สิกลับ
เขามีลูกมีเมียอยู่มึงสิไปมักเขาได้จั่งใด
บ่มึงกูก็เอาให้แล้วกูก็สิกลับบ้านกูไง
หน้าตาอย่างมึงเนี่ยนะ เอาให้ใครให้เขาแล้วแล้วก็สิกลับ บ่มีทางคนอย่างมึงน่ะ
บ่มึงกูก็เอาข้าวมาให้เขาซื่อซื่อแล้วกูก็สิกลับบ้าน
มึงมักเขา
เออ ก็บ่ล่ะ
ฮัลโหลหนูสติเด้อฉันสิเตือนเธออีกรอบหนึ่ง
มึง
ผัวเขากับมีลูกมีเมียแล้วมึงสิไปมักเขาเฮ็ดหยัง มึงก็เป็นหมาเด้อระวังเด้อคนอื่นเขาสิซ่ามึงเด้อ
เอ้าอีนี่
เพื่อนค่ะ ฉันเพื่อน ว่าแล้วมึงล่ะกูเมียว่านำแหละว่ากับมึงนี่ก็ซะว่า ว่ากับคนบ่มีสมองนี่ล่ะไปละ
มึงก็เว้าให้กูคักเนาะอีห่านี่ก็ได้ ไอ้เป้ ไอ้เป้อยู่บ่จ้า ไอ้เป้ ไอ้เป้อยู่บ่จ้า ไอ้เป้ ไอ้เป้เป็นยังไงบ่
อย่ามายุ่งกับพี่ ปล่อยพี่นอนเมาตรงนี้นะไป หา
มาอ้าย เช็ดตัวให้เนาะ เหล้าน่ะ อ้ายก็อย่ากินคักหลาย ดูแลสุขภาพเจ้าของนำแหน่
ทำไมเองดูเป็นห่วงเป็นใยพี่จัง แล้วทำไมนี่มาคนเดียว พี่บ่าวอุดรไม่มาด้วยเหรอ
มาบ่มามันบ่เกี่ยวดอกอ้าย แพมน่ะอยากมาหาอ้าย แพมเป็นห่วงอ้าย คันพี่กุ๊งกิ๊งเลาบ่ดีน่ะ ก็บ่ต้องไปสนใจเลาดอก เหล้าน่ะก็อย่ากินคักหลาย เนี่ย แพมเอาข้าวมาให้กิน
ถ้าไม่ให้พี่กินเหล้า พี่ก็เครียด พี่ก็ต้องกินเหล้าคลายเครียด มีเมีย เมียพี่ก็ไม่ดี แถมพี่ยังมีลูกติดอีก ใครก็จะมารักผู้ชายแบบพี่
ก็แพมนี่เด้ ที่อยู่ข้างข้างอ้ายมาตลอด
ขอบใจนะ
มา มากินข้าว เนาะ
มา ทำอะไรมากินอ่ะ
ทอดไข่
อร่อยไหมเนี่ย อืมอร่อยนะ